วันนี้ 27 มิถุนายน 2566 บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน และบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ประกาศปรับลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ลง 30 สตางค์ต่อลิตร ส่วนราคาน้ำมันดีเซลยังคงเดิม โดยราคาน้ำมันที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นในวันนี้ จาก 4 ปั๊มประกอบด้วย ปตท.บางจาก เชล และ PT มีดังนี้ ราคาน้ำมันปตท.แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 35.15 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 34.88 บาทต่อลิตร เบนซิน 95 ราคา 42.94 บาทต่อลิตร ดีเซล ราคา 31.94 บาทต่อลิตร ราคาน้ำมันบางจาก แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 35.15 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 34.88 บาทต่อลิตร ดีเซล ราคา 31.94 บาทต่อลิตร ราคาน้ำมันเชล เชลฟิวเซฟ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 35.34 บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 35.64 บาทต่อลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล ราคา 32.44 บาทต่อลิตร ราคาน้ำมันพีที แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 35.15 บาทต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 34.88 บาทต่อลิตร ดีเซล ราคา 31.94 บาทต่อลิตร และเบนซิน ราคา 43.74 บาทต่อลิตร